และอีกหนึ่งของงามเลอค่าที่ประดับ S ไนน์ Thailand และเราก็ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับล้อ Desmond ต้องบอกนะครับว่า Desmond เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่กับ รถซิ่งรถสวยประดับวงการมาตั้งแต่ยุค แปดสิบ นะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หยุดที่จะดีไซน์อะไรที่ใหม่ๆ แล้วก็ฝากไว้ให้โลกจำ อย่างวัยรุ่น เอฟ เค ทุกคน หรือวัยรุ่น เอฟ ดี หรือวัยรุ่นอะไรก็ตาม ก็อยากจะจัดล้อนี่นะครับ Evo สอง ต้องบอกตอนนี้ผมเป็น Offset สามสิบแปด นะ เรามีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะห้ารูร้อยสี่ป่ะอ่านะครับ ก็ด้วยจากดีไซน์แล้วหน้าตาของแท้มันเป็นอย่างนี้ครับ คุณผู้ชม ดูท้องล้อสิ ใสกว่านี้ ใสกว่าคนคลอดลูกอีก ดูสิฮะ ไม่มีแตกลายงาเลย ดีจัดอ่ะทุกคน โอ้ย ฉันเลยกลัวเป็นรอย นะฮะ อันนี้คุณสามารถมาจัดได้นะครับ เพราะทาง S ไนน์ Thailand มีบริการให้ตั้งแต่ไซส์ขอบ สิบหก จนถึง สิบแปด นิ้ว ห้ารูร้อยสี่จุดสาม และต้องบอกครับ Offset อันนี้ Fitment ใส่ได้เลยในชุดนี้พิเศษ สำหรับ เอฟ เค ผมมี in stock เลย หนึ่ง ชุด ถ้าเอาไปตอนนี้ <laughs> ไม่ต้อง ซาร่ากับจอร์จจะมาเฉย ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ ทางส่วนลดเนี่ยติดต่อกับทาง S ไนน์ Thailand ได้เลย ต้องบอกใครที่ตอนนี้ดูคลิปปุ๊บ มือไม้สั่นเลย ไม่ใช่เซียนยานะ อยากเสียตังค์มาที่นี่เลยครับ เรามีบริการถ่วงทุกอย่างครบ แล้วก็ หามารัดเองแล้วกัน นี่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 ของแท้ต้องมีนี่นี่ ของแท้นี่ Made in Japan เห็นเปล่าติ๊กเกอร์แท้ๆ ไม่ต้องไปตัดของถม นี่ <laughs> ของจริงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาจัดกัน ดูดิ ฮะ นี่นะฮะ บอกสเปคเนี่ย สิบแปด แปดครึ่งเนี่ยฮะ ดูดิ ของแท้ต้องมีตรงท้องล้ออย่างนี้นะครับ จะหาสภาพแบบนี้ก็คือต้องซื้อล้อวันแรกอะ ซึ่งแม่งจำวันนั้นไม่ได้แล้วอะหลังจากนั้นก็มือสองมาโดยตลอดในชีวิตผม แต่ผมว่าบอกเลยว่าคนยุคนี้มันชอบอะไรที่แบบชอบแต่งเองทำเองตั้งแต่แรก ของใหม่ไม่เสียหาย และแน่นอนครับว่าแบรนด์แบบนี้ ผมจะบอกว่าเราขายต่อหรือว่ามันเหมือนเครื่องประดับ ให้กับรถเราเนี่ยดูมีมูลค่า ให้มันมากขึ้น ดังนั้นเวลาขายต่อมันของแบรนด์นี่คือของแบรนด์นะครับ ขายได้อยู่ละ ทุกคนถ้าใครอยากจัดนะ พิเศษเซตนี้สำหรับ เอฟ เค นะครับ มาจัดได้เลยที่ S ไนน์ Thailand รามอินทราของอยู่ตรงนี้ ผมเชื่อว่าคลิปออกไปไม่น่าอยู่ยาว เพราะว่าของแท้ใครก็อยากได้นะครับ ก็มาจัดกันได้กับ S ไนน์ Thailand เพราะการแต่งรถคือชีวิต จริงด้วย เบาเบาเบาล้อเบาเลย คือ ต้องบอกว่าเบาและแข็งแรง เพราะเป็นอลลอยนะครับ แล้วก็ ดูความใสของภายใน ดูดิ ใสไหม ไม่เคยผ่านน็อตเลยอ่ะ ไม่เคยโดนตัวผู้เสียบมาเลยอ่ะ น็อตมันอะนะ เลิศ ข้อดีของ Desmond Evo ทู หนึ่ง ดีไซน์สวยงามแน่นอนครับ สปอร์ต แล้วก็เรียกว่ามีความลงตัวในเวลาเดียวกัน สอง ครับ มีหลากหลายสไตล์และสีสันเหมาะกับรถของคุณ ซึ่งไม่ซ้ำไม่เบื่อแน่นอนเหมือนเราเปลี่ยนรองเท้าเข้าใจป่ะ คนถ้าคนเดิมเปลี่ยนรองเท้าก็สวยขึ้น ที่เนี่ยมีครบ นี่คือ Desmond สาม โดดเด่นมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครด้วยดีไซน์และหน้าตาใครก็จำได้ว่าเป็นสไตล์ Desmond Evo ทู นะ สี่ น้ำหนักเบา ทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้น ห้า เป็นที่รู้จักยอมรับในระดับสากล หก รีวิวจากผู้ใช้งานจริงจำนวนมาก แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเป็นล้อในฝันอยากเอามาประดับในรถของตัวเอง มันเหมือนอีกหนึ่งเครื่องประดับที่ทำให้รถของเราของต้องมี <laughs> และนี่แหละครับ ต้องบอกว่าล้อ Desmond นะ เป็นล้อที่มีดีไซน์สวยงามไม่ซ้ำใครและใส่และทำให้รถของคุณดูแพงขึ้นนะครับ ของแบรนด์ก็คือของแบรนด์ Desmond นั่นเอง Evo ทู มาจัดกันได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าซื้อที่ S9 Thailand เนี่ยมีการรับประกันและมั่นใจว่าแท้แน่นอน